สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพจกูเล่นวินนิ่งกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมา ทำการแนะนำ PES อ่า eFootball ที่เป็น ตัว mobile ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทำเป็นตัว mobile เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเน้นไปที่ตัวที่เป็นคอนโซล PlayStation สี่ ห้า หรือ พี ซี นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำตัว mobile แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ย mobile กับคอนโซลเนี่ยมันจะเริ่มมีเทคนิคที่เป็นเทคนิคเดียวกันแล้ว ผมก็เลยมาลองแนะนำ ตัวที่เป็นเทคนิค ใหม่ๆที่ที่เคยที่ที่ได้ทำบนคอนโซลนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมาอธิบายเรื่องวิธีการกด แบบ mobile ก็อันนี้จะอธิบายเรื่องของ stunning kick stunning kick คืออะไรครับ stunning kick คือการส่ง หรือการยิง หรือการเปิดบอลน่ะเป็นเกจสีม่วง เกจค่าพลังเนี่ยมันจะเป็นสีม่วง แล้วก็ลูกบอลเนี่ยมัน มันจะ ลอยหรือว่าวิ่งไปเร็วกว่าปกติ แล้วก็ตัวที่ส่งเนี่ยมันก็จะง้างเท้าง้างเท้าไปอีกจังหวะหนึ่ง ก็มันจะทำให้ยิงช้าลงส่งช้าลง แต่ว่าบอลที่ไปเนี่ยมันจะเร็วขึ้น เราอาจจะต้องกะจังหวะในการส่งดีๆ ก็จะเห็นได้อันนี้ผมลองส่งไปส่งมาให้เห็นนะครับว่ามันมันมีการ ส่งแล้วก็การ การยิงหรือว่าการเปิดบอลเนี่ย เป็นลักษณะไหนบ้างอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ก็เดี๋ยวมาดูวิธีแรกกันกันก่อนนะครับว่าเป็นอะไรอะไรยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่อันแรกนะครับ stunning pass ก็เป็นการส่งสั้นแต่แบบส่งแรงๆนะครับ วิธีการกดเนี่ย ให้เราหันหน้าไปในตัวที่เราต้องการส่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มส่งแล้วก็สะบัดไปทางซ้าย จะเห็นได้ว่าถ้าเรากดส่งถูกต้องเนี่ยเกจหลอดพลังเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะส่งออกไปค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าก็จะส่งดึงจังหวะช้าไว้นิดนึง ต่อไปก็จะเป็นการโยนบอลนะครับ หรือว่า lob pass ปุ่มนี้เราใช้ได้ทั้งการ กดโยนเป็น lob pass ธรรมดาให้ที่ตัวนะครับ แล้วก็การ cross จากด้านข้างก็ ใช้วิธีกดแบบเดียวกันนะครับ ก็วิธีการกดก็ลักษณะเดียวกันกับการส่ง stunning pass นะครับ ก็เป็นการกด pass แล้วก็สะบัด ไปทางขวานะครับ ก็ลูกนี้ใช้สำหรับการโยนข้ามฟากตัวไกลๆนะครับ คือถ้าเรากด lob pass ธรรมดาเนี่ยบางทีมันอาจจะโยนไม่ถึง หรือถ้าเราต้องการโยนแบบให้มันถึงตัวในแดนหน้าเวลาเราโต้กลับเนี่ย เราก็สามารถใช้ ตัว stunning lob pass ได้ สำหรับวิธี cross ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถกดด้วยวิธีเดียวกัน แต่ว่าไม่ต้องหันหน้าเข้ามานะครับ สามารถหันขนานกับกรอบเขตโทษได้ ต่อมาก็จะเป็นการส่งแบบ two ball นะครับ หรือว่าการไหลตามช่องส่งไปข้างหน้าด้วย stunning two ball เราก็ทำด้วยวิธีเดิมนะครับ การส่งลูกเลียดเนี่ยเราก็ต้องสะบัด two ball ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็ข้อเสียของการส่งแรงๆแบบนี้มันก็จะมีอยู่บ้างนะครับ พวกตัวที่รับบอลที่ไม่ค่อยดีกันอาจจะจับบอลลั่น หรือว่าจับบอลช้า เราก็จะเล่นจังหวะต่อไปได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็นอกจากไหลไปข้างหน้าแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถไหลบอลให้เพื่อนวิ่งเข้ามายิงได้ มี through ball แบบเรียกก็ต้องมี chip to ball นะครับสำหรับคนที่เล่นเกม mobile เนี่ยน่าจะรู้จักกันดี การ chip to ball ก็คือการยกบอลขึ้นไปข้างหน้า หรือว่าการส่งแบบชิปนะครับ วิธีทำก็เช่นเดิมนะครับ ก็เล็งทิศทางตัวที่เราจะต้องการส่งไป แล้วก็กดปุ่ม through ball แล้วก็สะบัดไปทางขวานะครับ ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ stunning shot หรือว่าเป็นการยิงแบบ stunning ก็เป็นการยิงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ วิธีการกดของ stunning shot เนี่ย เราสามารถใช้สะบัดซ้ายแล้วก็สะบัดขวาได้เลยนะครับ คือลูกยิง stunning shot เนี่ย ถ้าใครฝึกเอาไว้ก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการยิงไกลก็ได้ หรือว่าตัวที่มี skill เนี่ย พวก rising shot หรือ dipping shot เนี่ย มันก็จะมีโอกาสการเกิด skill นั้นขึ้นด้วยนะครับ มันก็จะมีลูกพวกลูกพุ่ง ลูกฮุกพวกนี้นะครับ ถ้าใครเคยเล่นภาคเก่าๆมาก่อนก็จะสามารถมันพอนึกภาพออกนะครับว่า dipping shot เป็นยังไง rising shot เป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกูเล่นวินนิ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปอื่นๆให้นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ